สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะวันนี้ครัวพี่หนูจะมาทำแกงคั่วขนุน นี่ อันนี้พริกแกงนะคะ นี่พริกแกงเราก็ใส่เลย นี่ อันนี้เราก็ขนุนเราต้มแล้ว แล้วเราก็หั่นแล้ว แต่นี้มันใหญ่เกินไปเราก็จะมาโขลก นี่นะคะ มาดูเครื่องโขลกเราโขลกก่อน อันนี้เราก็ บีบน้ำออกก่อนนะคะ นี่แล้วก็บีบน้ำก่อนนี่ อันนี้เดี๋ยวเราอันนี้เราก็จะโขลกนะคะเราก็จะโขลกให้มันเละหน่อยนึงอันนี้เครื่องคั่วเราก็มีหมู เนื้อหมูมีหัวหอมใบมะกรูด เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ นี่เราก็ต้องโขลกก่อน เราก็โขลกไปเรื่อยๆ โขลกให้มันเละ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่แล้วมันก็แข็งเกินไป ถ้าเราโขลกแล้วมันก็จะนิ่มเราก็โขลกเราก็ใส่พริกแกงไปด้วยเลย นี่ เราก็จะใส่พริกแกงไปด้วยเลยนะคะ นี่เราก็โขลกไปเรื่อยๆ บางคนเขาก็จะสับให้เนียนเลยนะคะ แต่ครัวพี่หนูว่ามันโขลกมันจะนิ่มกว่ากัน อ้าวนี่เราก็จะติดแก๊สเลย นี่ติดแก๊สก่อน อืมอันนี้เราก็โขลกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดแก๊สก่อน เดี๋ยวเราจะทำการ คั่วหัวหอม ให้เหลืองก่อนแล้วเราก็จะเอาหมูใส่ เดี๋ยวอันนี้เราต้องรอก่อนนะคะ ให้มันร้อนก่อน อันนี้เราก็ใส่น้ำมันแล้วนะคะ พอใส่น้ำมันแล้วเราก็จะเจียวหอมก่อน โอ้ออกไกลๆนะพี่นุ้ย เจียวหอมก่อน ต้องเจียวหอมให้เหลืองก่อนนะคะ เนี่ยหอมเราต้องคนด้วยนะคะถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วมันจะไม่อร่อย เราต้องคนหอมก่อน เจียวหอมให้เหลืองก่อนแล้วเราค่อยจะใส่หมู อันนี้เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆ อืม เราต้องคนไปเรื่อยๆ เราใส่น้ำมันจะใส่เยอะนะคะใส่เยอะมันก็จะเยิ้มอีก เราต้องใส่พอดีเรากะกับกับกะกับขนุนกับหมูเราว่าเราจะพอดีไหม ไม่ใช่เราใส่น้ำมันไปเยอะเลยเวลาใส่ขนุนไปใส่หมูไปแล้วมันก็จะเยิ้มไปใหญ่ มันก็จะเยอะน้ำมันก็จะเยอะอีก เราต้องใช้น้อยๆนะคะ นี่ นี่หอมเราก็เริ่มเหลืองแล้ว นี่ หอมเราเหลืองแล้วเราก็จะนำเนื้อหมูใส่เลย
เหลืองเหลืองกว่านี้ไม่ได้แล้วจะไหม้
คนเนอะ ไม่เดี๋ยวเราคนไปอีกก็ไหม้ เราก็ใส่เนื้อหมูเลยนะคะ บางคนเขาก็จะชอบหมูสามชั้น มันก็จะมันเยอะ ครัวพี่หนูก็เลยเอาเนื้อหมูนิ่มดีกว่า เนื้อหมูนิ่ม เราก็เราก็ต้อง คนหมูให้สุกก่อนนะคะเราถึงใส่ขนุนเพราะขนุนเรามันสุกแล้ว ขนุนเราสุกมาแล้วเราก็โขลกมาแล้ว อันนี้เราก็จะต้องรอให้หมูมันสุกก่อน ถ้าเราใส่ขนุนไปปั๊บหมูเราก็จะไม่สุก เราก็จะนาน เราก็ต้องคั่วหมูให้สุกก่อน นี่นะคะ นี่หมู เนื้อหมูนิ่มนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกัน ว้าวสุดยอด นี่นี่หมูเราก็หดแล้วนะคะนี่หมูเราหดแล้ว หมูเราหดแล้วเราก็ใส่ขนุนเลย อืม อืม เราก็คนก่อนใส่ขนุนเสร็จเราก็ใส่ใบมะกรูด
บางที่เขาไม่ได้เรียกว่าคั่วขนุนนะเนี่ยบางที่ถ้าเป็นบ้านที่กดเขาจะเรียกยำมะหนุน
ทุบขนุน
บ้านที่กดใช่บางบางที่เขาก็เรียกซุปขนุน
ใช่
เรียกไม่เหมือนกันแต่ทำคล้ายๆกันนี่แหละ
ทุบขนุน ใช่ ครัวแก๊สพี่หนูครัวดับ แก๊สดับ <laughs> ไม่ใช่ครัวดับ เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่เครื่อง อันนี้เราก็จะใส่ผงอร่อยก่อน อืม เราก็จะใส่เครื่องปรุงรส เราก็จะตัดน้ำตาลทรายหน่อยนึง เราจะได้คนไปทีเดียวเลยนะคะ อืม เราก็จะเหยาะน้ำปลาหน่อยนึง อืม นี่เราก็คนเลยค่ะ
ที่ใส่อย่างละหน่อยเพราะว่าพริกแกงมัน
เดี๋ยว เค็ม
เค็มแล้ว
เดี๋ยวมันจะเค็มไปใหญ่
มันจะ มันจะเค็มโดด
เราก็จะทานไม่ได้นะคะนี่ โอ้โหมีแต่หมูเลยพี่น้อย อันนี้จริงก็ต้องมีกากหมูโรยด้วยนะคะ
ๆแคบหมู
แต่ แต่วันนี้หนูไปซื้อที่ตลาดแล้วเขาไม่มีขาย วันนี้เขาบอกเขาหยุด เขาหยุดกันหมด อืมเราก็ต้องคนให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะติดนะคะ
ใช้ไฟอ่อนๆ
ต้องใช้ไฟน้อยๆถ้าไม่งั้นมันจะติดกระทะแล้วมันก็จะเหม็นไหม้ อืม อืม อ้าว อันนี้เราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวครัวพี่หนูจะลองชิมที่รสชาติมันจะแซ่บไหม โอ้โห แต่มันยังร้อนอยู่เลยนะ ครัวพี่หนูทำกับข้าวอร่อยทุกคลิปเลยค่ะ อร่อยพอดีเลยค่ะ ไม่เค็มไม่หวานพอดี ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.